คำถามนี้ดีมากๆครับน้องใครที่ไม่รู้คำตอบข้อนี้มาเนี่ยพี่บัสเชื่อว่าแทบจะสอบไม่ติดเลยก็ได้เนอะซึ่งพี่บัสเนี่ยกำลังจะทำแผนผังนี้เนี่ยบอกกับพวกเราพอดีคือวิธีการวางแผนคะแนนยังไงให้เราสอบติดในรอบเดียวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่บัสเฉลยให้คลิปนี้เลยครับคราวนี้เนี่ยพี่บัสก็เอากรอกช่องคะแนนเต็มแบบนี้มาให้กับพวกเราเนอะสิ่งที่ตามมาคือเราควรต้องวางแผนครับอย่างนสต17รอบนี้เนี่ยเอาจริงแล้วเป้าหมายคะแนนของพวกเราเนี่ยควรจะต้องเป็นประมาณสัก90บวกอันนี้คือติดชัวร์ๆถัดมาตชดโควต้าทหารเกณฑ์ซึ่งเนื่องจากว่ารอบนี้มันรับน้อยพี่บัสเลยบอกว่าขอเผื่อเหลือเผื่อขาดสัก100คะแนนละกันโอเคปะทั้ง2ก้อนนี้มีความแตกต่างกันอย่างเช่นนสต17เนี่ยด้วยปกติแล้วคนที่สอบติดเนี่ยเขาจาก30ข้อจะได้ประมาณสัก20ภาษาไทยเนี่ยจะได้ประมาณสัก15ข้อจาก25อังกฤษนี่ตัวหนักเลย <laughs> หลายคนเนี่ยชอบทิ้งดิ่งใช่ไหมแต่พี่บัสจะบอกว่าน้องอย่าดิ่งเยอะเกินต่ำกว่าครึ่งหนึ่งก็ได้แต่อย่าต่ำเยอะสัก30เนี่ยเป็นสัก13ก็ได้นะครับเพราะครึ่งหนึ่งคือ15เนอะถัดมาคอมพิวเตอร์25ข้อนะครับก็สักประมาณ15ข้อ สังคมนะครับอันนี้ตีไว้สัก12ก็ได้นะครับเผื่อว่ามันมีข้อสอบออกทะเลเยอะกฎหมายเนี่ยสัก15เมื่อน้องลองบวกรวมกันปุ๊บเราก็จะได้เท่ากับ90พอดีซึ่งเกณฑ์นี้นะครับปกติมันไม่ได้ปรับเปลี่ยนมานานแล้วดังนั้นพี่บัสแนะนำว่าเวลาที่เราทำข้อสอบให้ยึดตามนี้ได้เลยเนาะถัดมาตชดโควต้าทหารเกณฑ์พี่บัสเนี่ยอยากจะเน้นเรื่องกฎหมายกับพวกเรานิดนึงเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคะแนนเท่ากันเนี่ยเราจะไปยึดกันที่กฎหมายโอเคไหมครับอย่างกฎหมายเนี่ย30ข้อพี่บัสว่าสัก20คราวนี้วิชาเลขครับน้อง25ข้อก็สัก17ครับนี่ที่เหลือเนี่ยพี่บัสเนี่ยขึงเลยเพราะมันส่วนใหญ่25ข้ออะไร25ข้อเนี่ยน้องต้องได้17บวกถัดมาสังคมนะครับเพื่อออกทะเลนะตีเหมือนกันเลยก็คือเอาสัก12หากเราบวกรวมกันปุ๊บก็จะได้100ครับน้องเนี่ยคือเกณฑ์คาดการณ์คร่าวๆเลยเนอะแล้วแต่ละอันน้องจะสังเกตว่ามันไม่ได้หนักเกินไปเลขก็ไม่ต้องห่วงเต็มอังกฤษเราก็ยังพอทิ้งได้ถูกต้องไหมครับรวมไปถึงกฎหมายจุดที่เราควรต้องเน้นเราก็เก็บได้แบบนี้แหละใครที่ยังไม่ได้วางแผนคะแนนตัวเองเนี่ยเซฟคลิปนี้เก็บไว้ทบทวนได้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าน้องคนไหนเนี่ยยังมีความไม่มั่นใจไม่รู้ว่าข้อสอบเก่าจริงๆเป็นไงแนะนำเลยเล่มเหลืองแดงในตำนานนะเล่มนี้เป็นเล่มเดียวในท้องตลาดเลยนะที่เรียกว่ามีการครบทุกวิชาและที่สำคัญคือมีเฉลยละเอียดครบทุกข้อน้องเปิดดูเลยมันจะมีการวงเล็บบอกเลยว่าอำนวยการนะเคยออกแบบไหนมาปราบปรามเคยออกแบบไหนเนี่ยเห็นไหมมีปราบปรามปี63ปราบปรามปี66ใช่ไหมครับอำนวยการปี65มีการบอกหมดแล้วก็ที่สำคัญคือมีครบทุกวิชาเฉลยละเอียดครบทุกข้อด้วยและที่สำคัญมีโบนัสตรงนี้ด้วยรวบรวมพวกข้อสอบที่หลายคนเนี่ยผิดพลาดมาอันนี้เนี่ยเป็นมินิการติวให้โอเคไหมครับก็เผื่อน้องคนไหนสนใจนะน่าจะมีราคาพิเศษในราคาแค่หลักร้อยลองกดดูที่ตะกร้าด้านล่างหรือทักมาหาพี่บัตรก็ได้ยังไงอย่าลืมแผนนี้นะครับแล้วขอให้น้องทุกคนโชคดีใครมีคำถามเกี่ยวกับการสอบอีกสามารถคอมเมนต์บอกพี่บัตรได้เลยเดี๋ยวพี่บัตรไล่ตอบทุกคอมเมนต์ครับ